แต่ความสุขความเจริญกิจใดที่ท่านพึงปรารถนาจงสำเร็จผลสมความมุ่งหมายทุกประการเงินทองไหล มาเทมากินไม่ไหวใช้ไม่หมดตลอดภพตลอดชาติอนุโมทนาสาธุครับ
อ่าที่เป็นโทรศัพท์มือถือสิ่งของมีค่าของท่านนะครับ
ณโอกาสนี้มีผู้มาจุดเทียนมงคล
ก่อนที่สิลุกไปสิไปสิมาโปรดวางให้เรียบร้อยก่อน
วันเกิดคือหนู
เพราะว่ามีสอง
ออกตำบล
ปฏิคันหาต
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เดินทางมา
ุ อัมหากัง
บ่ว่าจะเป็นเจ้าคนเจ้า
ทีฆรตัง
พี่น้องอยู่ทางชนใต้ชนเหนือก็ดีครับมาบริเวณนี้ถือว่าเป็น
หิตายะ สุขายะ
พุทธศาสนิก
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ชนกันเมื่อทุกทุกคน นะครับยกเข้ามาบูชาพระซึ่ง
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
สะดวกมันสะดวก
เอาพระนั่นขึ้น
ขอน้อมถว
ขึ้นนั่น
พี่น้องว่าคนเขาวัดเขายางก็ว่าเป็นหยังแต่ว่าถ้าดีว่าจะขอขอพ่อเพื่อนมันหอน
าย ผ้าไตรจีว ร แด่พระสงฆ์
สมทาเว
ขอพระ
ตรังนี้ประสบความสุขความ
ว่านี่ ลม ว่านี่ลมดีดีว่าลมพัดตึงก็มีว่า
จงสำเร็จผลสมความมุ่งหมายทุกประการเงินทอง
มาแห้งนะครับ แต่ว่า
ไหลมาเทมาแล้วก็สายน้ำไหลกินไม่ไหวใช้ไม่หมดตลอดภพตลอดชาตินี่คือสาธุเดี๋ยวขออนุญาต
ผม ขับรถที่สามรถแค่เรียกว่า โลกพัดตึงเลยว่า นี่
ขอพรก่อนนะครับ
ทองหนานะครับคุณแม่จันเป็นทองหนามาจากบ้านเลขที่สี่สิบเก้าหมู่ที่สี่บ้านสุยาง
เจ้าหน้าที่บอกให้ เพื่อนสาวน้ำแนวขอพรก่อนหันหน้าไปทางพระธาตุขอพรก่อนแล้วก็ไปบ้านไปที่กระเจ้า
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเดียวกันครับบริจาคหนึ่งร้อยบาท
พระป่าลอยฟ้าเขาครับ ลำนำผู้ร่วม พระป่าลอยฟ้าคุณพ่อศักดิ์ คุณแม่ติ๋ม แม่โต้ง บ้าน เล่า เอาเชิญ
เวลา
องค์พระธาตุนาดูนอีกทีนะครับ
วิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาภะคะเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็ดิเกี่ยวผู้สูงอายุว่า เคยเป็นอายุสามสิบต้นๆนี่เด้
ที่ได้ร่วม
พระพุทธเทวา
เมื่อเราเป็นเป็นลม
พระป่าลอยฟ้า
กล่าวนามไปเมื่อสักครู่นี้ประสบแต่ความสุขความเจริญกิจใดที่ท่านพึงปรารถนา
ทองมีพันนิด จำนวนเงินสองร้อยบาท
จงสำเร็จผลความรู้คันของใส
ขอให้พี่น้องที่มาทำบุญ
นะครับเป็นผู้ที่ท่านเป็นสุภาพสตรีกับผู้ที่สวยสดงดงาม
องค์พระธาตุนาดูนเดินทางกลับบ้านแก้วปลอดปลอดภัย ปัจเจยปัจจัยมาใช่ลูกเวลาเด้อผู้ประทานเด้อ
เป็นผู้ใช้เงินทองสุดหล่อ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าละโอกาสอย่าพลาดโอกาส